สวัสดีค่ะ พบกับออมแอมอีกเช่นเคยนะคะ ที่อาระยะยนตรกิจสาขาหนองไผ่นะคะ วันนี้จะพามาดูเจ้า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง High ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปเลยผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ โคตรสวยโคตรใหม่โคตรคุ้ม เดี๋ยวจะพามาดูทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ ว่าจะโดดเด่นขนาดไหนค่ะ
ไฟหน้าเป็นไฟหน้า multi-reflector ที่มาพร้อมกับโปรเจคเตอร์นะคะ มี แอล อี ดี แล้วก็ไฟตัดหมอกค่ะ ล้อขนาด สิบห้า นิ้ว สี two-tone ดุดันเลยค่ะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำตัดกับตัวรถนะคะ มือจับเป็นโครเมียมทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ไฟท้าย แอล อี ดี ตัวท็อปตัว high จะได้เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ มีกล้องบันทึกด้านหลังด้วย ส่วนเบาะด้านหลังนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายสีแดง ด้านหน้าก็เหมือนกันค่ะ ที่บังแดดมีกระจกให้ทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับเลยค่ะ มีกล้องบันทึกหน้ารถด้วย พวงมาลัย multifunction ฝั่งขวาควบคุมเรือนไมล์ส่วนฝั่งซ้ายควบคุมเครื่องเสียงค่ะ มีปุ่ม Push Start
สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ อยากเข้ามาดูรถก็สามารถเข้ามาดูได้ที่อาระยะยนตรกิจสาขาหนองไผ่ของเรานะคะ หรือว่าถ้าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ